สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในยุคที่ปลายนิ้วของคุณนะคะมีพลังมากกว่าความคิด เพียงคุณใช้มัน แตะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือโพสต์ บางคนอาจจะสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขา แต่บางคนก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเขา แล้วก็ตัวคุณเองด้วย วันนี้รายการธรรมะสุขใจมีข้อคิดดีๆ จากพระครูสมุทรประคองมาเตือนกันในเรื่องนี้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราห้ามยากเพราะมันเกิดจากโซเชียลนะเราไม่รู้เขาอยู่จุดมุมไหนของโลก แต่เราก็ต้องมีหมู่หน่วยงานของรัฐควบคุม เราไม่สามารถจะบอกคนนายกหยุดส่งข้อความที่ไม่ถูกต้องบิดเบือนนะ นอกจากมันจะเกิดขึ้นแล้วเราถึงจะสามารถรู้ แต่เราก็ควบคุมได้ โดยการ พัฒนาเทคโนโลยี ที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็กลับมาหาตัวเองอีกละต้องให้คนเนี่ยตระหนักตัวเราเองนี่แหละต้องให้ตัวเราตระหนักว่าส่งข้อความไปอย่างนี้คนอื่นจะเดือดร้อนนะคือต้องละอายแก่ใจอ่ะ ต้องไม่เอาเปรียบสังคม ถ้ามีคนคิดอย่างนี้มากๆสังคมจะมีความสุขแต่ถ้ามีคนคิดอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยสังคมก็จะมีความทุกข์มากขึ้นและก็จะยิ่งส่งข้อความไปเหมือนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาไม่ได้คิดว่าจะทำให้คนอื่นลำบากขนาดไหนนะ เนี่ยเราเห็นข่าวเราสงสารมากเลยแต่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาไม่คิดได้อย่างเราเพราะเขาไม่มีการละชั่วกลัวบาปเขาไม่ละอายเขาไม่มีศีลห้า เราต้องควบคุมพวกนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม ต้องควบคุมพวกนี้อย่าให้มี บทบาทมาก เหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตรัสไว้อะ เราไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ แต่เราสามารถ สร้างคนที่ดี สนับสนุนคนที่ดีมาควบคุมคนไม่ดี แสดงว่าผู้นำต้องมีคุณธรรมศีลธรรม ถ้าผู้นำมีคุณธรรมศีลธรรมมีภาวะผู้นำแล้วจะสามารถควบคุมโดยเฉพาะ สื่อสแกมเมอร์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ได้ โดยที่พัฒนาที่ตนเองอันนี้ยกคำถามดีมากอาตมานึกถึงตอนนี้สแกมเมอร์เอ่ย คอลเซ็นเตอร์เอ่ยถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยสแกมเมอร์เข้ามาเอาตัวเองเป็นหลักนะถ้าโลกใบนี้หรือว่าสังคมไหนมีศีลแค่ศีลห้าเนี่ยแหละไม่ต้องเยอะที่พระพุทธเจ้าให้มาเนี่ย มันจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย เขาจะไม่มีการฆ่าสัตว์เพราะรักตนเองรักคนอื่นเขาจะไม่มีการขโมยของเพราะว่าเขาคิดว่าการลักขโมยมันไม่ดีเขาจะไม่ไปผิดเรื่องกามเรื่องอะไรที่เป็นทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกเขาจะไม่โกหกเขาจะมีสติในการไม่ไปเสพสุราเมรัยหรือของมึนเมาศีลห้าใช้ได้ทุกยุคสมัยนะโยมนะสามารถเริ่มจากเราได้เลย แล้วก็องค์กรใหญ่ๆก็ได้ไม่เฉพาะตัวเองเอาองค์กรใหญ่ๆก็ได้ถ้าคนในองค์กรนั้นหน่วยงานนั้นนะสังเกตนะถ้าคนในหน่วยงานเราเนี่ยมีศีลห้างั้นต้องเยอะนะมีศีลห้าเนี่ย จะปลอดภัยทุกอย่างเลย แสดงว่าศีลห้าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็ยังทันสมัยอยู่ ที่มีข้อพิคำว่า ถ้ามีศีล โลกาก็สงบเย็นเหมือนที่หลวงพ่อพระพุทธทาสฝากไว้ ศีลธรรมไม่กลับมาเห็นไหมศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศศีลธรรมกลับมาโลกาสงบเย็นท่านให้ความสำคัญกับเรื่องศีลมากเลย แต่ที่อาตมาภาพพูดเมื่อกี้แหละเริ่มด้วยตนเอง ไปสู่ครอบครัวไปสู่สังคมหมู่บ้านองค์กรใหญ่ๆระดับโลกศีลห้าจะไม่มีสแกมเมอร์ จะละชั่วกลัวบาป จะมองคนอื่นเป็นทุกข์แล้วไม่สบายใจจะไม่กล้าไป เบียดเบียนเข็นฆ่าเขาจะไม่กล้าไปลักขโมยเขาเพราะว่ารู้ว่าเขาหากว่าเขาจะได้รถสักคันหนึ่งกว่าเขาจะได้บ้านสักหลังกว่าเขาจะมีเงินในกระเป๋ากว่าเขาจะมีกล้องสักเครื่องกว่าเขาจะมีโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเราจะไม่กล้าไปหยิบเอาของเขาเลยเพราะเราละอายแก่ใจละชั่วกลัวบาปที่พระเจ้าสอนมาแล้วถ้าทุกคนทำได้นะโยม สังคมจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนมีความสุขศีลห้านี่แหละ แล้วก็ไม่เคยล้าสมัยเลย ยิ่งปัจจุบันนี้ยิ่งมันวุ่นวายใช่ไหมยิ่งต้องกลับมา ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศแน่นอน
เห็นไหมนะคะคุณผู้ชมข้อคิดดีๆวิธีการปฏิบัติง่ายๆปลายนิ้วของคุณก็จะใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแล้วก็ตัวคุณเองที่สำคัญนะคะคุณจะต้องไม่ต้องเข้าไปนอนในเรือนจำด้วยค่ะ วันนี้นะคะรายการธรรมะสุขใจของเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ